ในปี 2025 โลกได้จับตามองประเทศจีนอีกครั้งเมื่อมีการเปิดตัวระบบยิงจรวดหลายลำกล้องรุ่นใหม่ที่พัฒนามาจาก PHL-03 ซึ่งเป็นระบบอาวุธที่จีนภาคภูมิใจอย่างยิ่ง PHL-03 ได้รับการออกแบบให้สามารถยิงจรวดขนาดใหญ่หลายทิศทางภายในเวลาอันสั้นและครอบคลุมระยะยิงไกลกว่า 150 กิโลเมตร ระบบใหม่นี้มีการปรับปรุงทั้งในด้านความแม่นยำการควบคุมการยิงแบบดิจิทัล และการเชื่อมต่อข้อมูลกับดาวเทียมในเครือข่ายยุทธศาสตร์ของจีนนับเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของเทคโนโลยีทางการทหารที่สะท้อนถึงความสามารถของจีนในการพัฒนาอาวุธล้ำยุคด้วยตนเอง ย่อหน้า 2 PHL-03 ถือกำเนิดขึ้นจากแนวคิด Modern Rocket Artillery ที่มุ่งเน้นให้ระบบยิงจรวดมีความแม่นยำสูงเทียบเท่ากับปืนใหญ่สมัยใหม่ความพิเศษของมันคือสามารถติดตั้งบนรถบรรทุกล้อยางขนาดใหญ่ทำให้เคลื่อนย้ายได้รวดเร็วและพร้อมปฏิบัติการได้ในทุกสภาพภูมิประเทศการพัฒนาเวอร์ชั่นปี 2025 มีการติดตั้งระบบนำวิถี GNSS แบบใหม่ที่ทำให้จรวดแต่ละลูกสามารถปรับทิศทางกลางอากาศได้เพิ่มความแม่นยำในการโจมตีเป้าหมายเป็นอย่างมากนอกจากนี้จีนยังได้พัฒนาจรวดรุ่นใหม่ที่สามารถเปลี่ยนหัวรบได้ตามภารกิจเช่นระเบิดแรงสูง ระเบิดเจาะเกราะ หรือหัวรบปล่อยโดรนลาดตระเวนหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 3 สิ่งที่ทำให้ PHL-03 รุ่นใหม่แตกต่างจากระบบในอดีตคือ ระบบควบคุม Fire Control อัจฉริยะ Smart Fire Control System ซึ่งใช้ AI วิเคราะห์ทิศทางลมความชื้นความเร็วเป้าหมายและพิกัด GPS แบบเรียลไทม์เพื่อคำนวณมุมยิงที่แม่นยำที่สุดข้อมูลทั้งหมดจะถูกเชื่อมต่อกับศูนย์บัญชาการผ่านระบบเครือข่ายทหารระดับ 5G ที่จีนพัฒนาเองทำให้สามารถควบคุมการยิงได้แม่นยำระดับวินาทีการรวมเทคโนโลยี AI เข้ากับระบบจรวดเช่นนี้เป็นก้าวกระโดดของการพัฒนาเทคโนโลยีทางยุทธวิธีที่หลายประเทศทั่วโลกเริ่มหันมาจับตาอย่างใกล้ชิดหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 4 ในด้านยุทธศาสตร์จีนมองว่า PHL-03 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธทำลายล้างแต่เป็นเครื่องมือสำหรับการป้องกันเชิงรุก Active Defense ซึ่งหมายถึงการป้องกันภัยคุกคามก่อนที่จะเกิดขึ้นจริง ระบบนี้ถูกออกแบบให้สามารถทำงานร่วมกับโดรนสอดแนมและดาวเทียมสังเกตการณ์เพื่อให้ข้อมูลพื้นที่เป้าหมายแบบเรียลไทม์จากนั้นระบบจะคำนวณและเลือกกระสุนที่เหมาะสมสำหรับภารกิจนั้นๆแนวคิดนี้สะท้อนถึงวิสัยทัศน์ของจีนในการผสมผสานเทคโนโลยีข่าวกรองกับอาวุธสมาร์ทเข้าด้วยกัน ซึ่งจะกลายเป็นแนวทางของสงครามยุคใหม่ในอนาคตหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 5 ทางด้านเทคนิค PHL-03 ใช้จรวดขนาด 300 มิลลิเมตรจำนวน 12 ท่อยิงในแต่ละชุด โดยสามารถยิงต่อเนื่องภายในเวลาไม่ถึง 60 วินาทีระบบรีโหลดจรวดอัตโนมัติใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีทำให้สามารถกลับเข้าสู่สถานะพร้อมรบได้รวดเร็ว ความสามารถในการยิงระยะไกลและความแม่นยำสูงทำให้ PHL-03 ถูกนำไปเปรียบเทียบกับระบบ M270 MLRS ของสหรัฐและ BM-30 SMS ของรัสเซียโดยผู้เชี่ยวชาญบางรายประเมินว่าเวอร์ชั่นใหม่นี้ของจีนมีขีดความสามารถเทียบเท่าหรือเหนือกว่าคู่แข่งบางประเทศ แล้วหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 6 แม้จะเป็นระบบยิงจรวดขนาดใหญ่แต่จีนได้พัฒนาเทคโนโลยี ลดลายเซ็นเดา Radar Signature Reduction เพื่อให้ศัตรูตรวจจับได้ยากขึ้นตัวรถบรรทุกติดตั้งวัสดุดูดซาบคลื่นเรดาร์และระบบสื่อสารที่เข้ารหัสขั้นสูงเพื่อป้องกันการแฮกหรือรบกวนสัญญาณในปี 2025 จีนยังเริ่มทดลองระบบพลังงานไฟฟ้าเสริมสำหรับรถยิงจรวดซึ่งลดเสียงและความร้อนทำให้สามารถปฏิบัติการได้อย่างเงียบและรวดเร็วหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 7 นักวิเคราะห์มองว่าการเปิดตัว PHL03 รุ่นใหม่มีนัยสำคัญต่อสมดุลทางทหารในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เพราะเทคโนโลยีการยิงแม่นยำและระยะไกลทำให้ระบบนี้สามารถใช้ป้องกันแนวชายแดนขนาดใหญ่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ หากจีนสามารถส่งออกระบบนี้ให้พันธมิตรในภูมิภาคเช่นปากีสถานหรือประเทศในอาเซียนบางประเทศก็อาจเปลี่ยนโครงสร้างอำนาจทางยุทธศาสตร์ของภูมิภาคไปอย่างมีนัยสำคัญหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 8 จีนยังเน้นการพัฒนาอุตสาหกรรมอาวุธในประเทศควบคู่กับการถ่ายทอดเทคโนโลยีโดย PHL03 รุ่นใหม่ถูกสร้างขึ้นเกือบทั้งหมดในประเทศทั้งระบบอิเล็กทรอนิกส์ซอฟต์แวร์และเครื่องยนต์ผลิตโดยบริษัทในเครือ NORINCO ซึ่งเป็นบริษัทด้านอุตสาหกรรมป้องกันประเทศรายใหญ่ที่สุดของจีนนโยบายนี้ช่วยลดการพึ่งพาการนำเข้าเทคโนโลยีจากตะวันตกและยังส่งเสริมเศรษฐกิจในภาคอุตสาหกรรมทหารของประเทศหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 9 การเปิดตัว PHL03 รุ่นใหม่จึงไม่ใช่แค่การโชว์ศักยภาพทางเทคโนโลยีแต่ยังเป็นการแสดงให้เห็นถึงยุทธศาสตร์ Made in China Defense Tech ที่มุ่งเน้นการพัฒนาอาวุธอย่างยั่งยืนและทันสมัยการลงทุนในเทคโนโลยี AI ดาวเทียมและระบบนำวิถีแม่นยำคือหัวใจสำคัญที่ทำให้จีนสามารถพัฒนาอาวุธของตนจนเป็นที่ยอมรับในเวทีโลกหนังสือพิมพ์ย่อหน้า 10 ในมุมมองของผู้เชี่ยวชาญระหว่างประเทศการเปิดตัวระบบยิงจรวดรุ่นใหม่อย่าง PHL03 คือสัญญาณของการแข่งขันเทคโนโลยีอาวุธที่รุนแรงขึ้นในปี 2025 การพัฒนาเทคโนโลยีล้ำสมัยนี้จะไม่เพียงกำหนดอนาคตของสงครามยุคใหม่แต่ยังเป็นตัวชี้วัดความก้าวหน้าของอุตสาหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีของจีนซึ่งกำลังเติบโตอย่างรวดเร็วบนเวทีโลก